หยุดว่าลูก โอ้ย
เอา
ว่าลูกสาวว่าคือไผ
บ่มีไผคือลูกสาว
เออบ่คือไผคือลูกสาวบ่ลูกสาวก็บ่คือไผ
แม่น
เออ
ผู้ใดดอกขนอกน้อยหมู่มาใหม่จังซี่อันเวลาให้ร้องเพลงสิก็ สิดีไปหน้า ว่ามันมื้อนี้มาออดิชั่นก็เสียงดีอยู่จังซี่แหม เสียงดีอยู่มาบัดเอาเพลงให้ ก็เอาใครแน่ บัดพ่อมือสองมือมาเอาบัดเป็นเสียงลา อันนี้คันเฮาไปเติม วางให้ว่าขึ้นไปจังซี่พอนั่งขี้ไล่ก้อน ก็เก่าไปอีกจังซี่แหม
ก็เก่าอีก
เอา บ่เป็นหยังมื้อนี้อะเฮาแนะนำแล้วอะ เป็นแล้วเอา ตกใจบ่ซั่นเด้ ตื่นเฮาที่เกรงใจเฮาที่ก็เลยปล่อยจังซี่แหม
ปล่อยไปก่อน
ก็เลยปล่อย พอปล่อยปั๊บมามื้อนู้นเอา ทางดรอปลงก็นักก็เก่าอีกจังซี่ เมื่อคืนก็หลายอย่างก็บอกแล้วขอโทษลูกๆเด้อ ที่ให้โอกาสแล้ว เมื่อโอกาสมาแล้วแต่พวกเธอไม่สามารถที่จะทำได้มันก็ออกสู่หน้าเวทีบ่ได้มันก็จำเป็นต้องตัด แม่นบ่ล่ะ
ต้องตัดต้องเปลี่ยนจังซี้
มันต้องตัดคันบ่เฮ็ดคันบ่ตัดตอนนี้บ่เปลี่ยนตอนนี้แต่ก็ยังเปิดโอกาส เปิดโอกาสก็คือ เอามื้อนี้ผมทองได้แล้วล่ะพ่อ ผมทองได้แล้วผมอยากมีตัวตน อยากร้องอยากรำบนเวทีจังซี่เอา มารำแล้วมันม่วนจังซี่ เอาโอเค ก็จะให้รำ เพื่อนก็บอกแล้ว
ต้องตั้งใจดีๆเด้จั่งสิได้มันบ่แม่นง่ายๆเด้ก่อนลำ
ต้องตั้งใจ ที่ผ่านมาน่ะ ที่ผ่านมานั่น ก็เบิ่งแล้วโดยการประมวลของทีมงานผู้บริหารทุกคน น่าจะบ่พากันทองแหม คันทองมันคือสิขี้ไล่ไปหน้าใช่เด้
อืม
มันคือสิเสียงคือสิขี้ไล่ไปหน้า พ่อก็บอกแล้วพ่อมีเวลา บอกหมู่เธอจี้หมู่เธอด่าหมู่เธอแต่ตอนนี้ วันที่18 19 20ไปนี่คือ พ่อบ่ได้มาจำจี้จำใช้กับหมู่เธอมันเหมือนเพราะว่ามันลงสู่สนามจริงแล้ว
มันหมดแล้วมันหมดเวลา หมดเวลาสอนกันแล้ว
แต่บางเรื่องมันก็ปล่อยผ่านไปบ่ได้บัดนี้ ปล่อยผ่านไปบ่ได้เพราะว่าคันปล่อยผ่านก็คือมันจะเสียมาถึงผลงานหน้าเวทีของส่วนรวมบัดนี้
อืม
ของภาพรวมโดยที่ว่าเอาข่อยคือร้อง ข่อยออกทั้งคืนข่อยคือบ่ได้ร้องจังซี่แหม ซึ่งมันเป็นจุดด้อยก็คือเมื่อคุณร้องปั๊บมันจะดึง หมู่ลง ให้เวลาหมู่เธอซ้อมมาเป็นเดือนเลยเด้ มันยากอิหยังหนักหนาแต่เมื่อคืนพากันว่ากัน บอดแล้วก็จมพอเล่าคือกันเมื่อคืนนี้ เราว่าสิมานอนเด้มันกลับมาตี 2สิมานอนจังได๋ซั่นดอกอยู่นำกันจนว่าฮอด6 โมงเช้าที่มื้อเช้านี่ อยู่นำกันจนสวย เศร้าสรุปแล้วหลายเรื่องหลายราวหลายประเด็น ที่คุยกัน
วันนี้ก็เลย มัน
วันนี้ก็เลยมาเปรียบเทียบใส่ลูกสาว
ก็เลยเปรียบเทียบใส่ลูกสาวเพิ่น
ว่าที่ผ่านมาน่ะอุ๋งอิ๋งบ่เคยเฮ็ดให้ผิดหวังจักเทื่อว่า คันได้รับมอบหมายงานหยัง ที่มอบให้นางโดย หน้าที่มื้อคืนก็มานอนอยู่หั่นจนแปะแกงหมดเด้ กลับมาแต่พุ่นมาถ่าซ้อมลำ มันอยู่เดือน อัน
หน้าเวที
อยู่หน้าเวทีนั่นนอนอยู่สาด คืนนี้ นอนถ่ารอขึ้นฉาก ถ่ารถก่อนพี่น้อง
เองได้ที่เห็นนางเอาไป
นี่ก็สร้างล้ำก็ตาม
ที่นั่นนางก็เฮ็ดมาให้ได้เนาะ
คันว่าด้วยหน้าที่นั่นนางก็สิ เฮ็ดให้ได้ ก็เรียกว่าเด็กทุกคนที่เข้ามา เดินนี่ ให้มีความ เมื่อเข้ามาแล้วนั่น เจ้าของมาหยัง
อืม
ต้องกลับไปถามเจ้าของสักวันบ่แม่นว่าพอมาเข้าหมู่เรามาอยู่ในสังคม อีกสังคมหนึ่งมันจะต่างจากสังคมที่เฮาอยู่บ้านเด้ ต่างจากสังคมที่เฮาเคยเฮ็ดงานโรงงานเคยเฮ็ดงาน อยู่ในอีกส่วนหนึ่งโลกของหมอลำโลกของ วงการมายามันจะเป็นอีกโลกหนึ่ง ที่บ่คือผู้ใดที่ผู้ใดบ่เคยเข้ามาอยู่นี่บ่ ก็เคยบอกแต่ใดแล้วเด้ว่า บางเที่ย มันอาจจะบ่สวยงามคือจัง เราเห็นภายนอก
จังเห็นภายนอกที่ถ่ายคลิปวับๆแวมๆผิวเผิน
มันอาจ จะบ่ประสบผลสำเร็จดังศิลปินที่เราเห็นจังซี้
ตั้งแต่ย่างอุ๋งอิ๋งน่ะไป
แม่น อุ๋งอิ๋งมันก็เป็นตานั่งดังโดนเป็นตานั่งคนหูจัก ความวางตัวของนางน่ะ
อืม
มันจะต่างจากผู้อื่น
คันสิเว้าเนาะคันแม่นผู้อื่นคืออุ๋งอิ๋งน่ะโอ้ย
บ่ได้เว้าอิหยัง
อันนี้ให้เว้าซะเนาะ มาดบ่สิมาอยู่ดาววีพุ่นติ ถามคนบ่พูดเนาะพี่น้องอันนี้ให้แม่ติ้งเว้าซะเถาะ
เว้าซะต่อบัดนี้
อีหลีแต่ขนาด ว่าจังซี่ล่ะ
ว่ามีตัวมีตน
กำลังสิมีตัวนี้นะนี่ว่ากันยังอันนี้แล้วพี่น้องอันนี้ให้แม่ติ้งเว้าซะเถาะ คันเขียว
เรียกว่า
<laughs> กำลังสิมีตะเนาะขึ้นมาล่ะมีอันนี้
มีว่า มันลืมซ้ำติ
ให้เว้าซะ กำลังสิว่ามีพี่น้องมีพ่อฮักแม่ฮักมี
ก็ยัง
FC เข้ามาสนับสนุนแน่ล่ะ
แม่น
กูละเด้บัดนี้
ต้องมีตัวมีตนติอันมีตัวมีตนแบบนี้บ่ว่าเด้แต่พ่อยุทธก็เคยเว้าอยู่ตลอดมันจริงก็เคยเว้าอยู่ตลอดเมื่อมีโอกาสเว้ากับเขาก็จะบอกตลอดว่าสิ่งที่เราได้มา
แม่นบ่ เอ อ แม่
ขันเฮาได้มาขันคนฮักคนหอมมาแล้วเฮ็ดจังได๋สิถนอมให้เขาเจ้าอยู่นำเฮาได้โดนที่สุด
แม่น
นี่คือการรักษาสิ่งความดังคือกันความดังเนี่ยมันบ่คงที่ก็คือบางคนมาฮอดปั๊บมีชื่อเสียงปุ๊บก็มีแสงถึงไม่มีเพลงเป็นของตัวเองแต่ว่าก็มีเสียงมีแสงขึ้นมามีคนหูจักมาแต่พอคนหูจักมาปุ๊บ ก็จะ เริ่มเปลี่ยนสีไปอีกก็มี
เอากระสันบอดแล้วสิโพดติหมู่บ้านก่อนหมู่บ้าน ว่านก่อนแล้วโพด ศิลปินเนี่ยว่ากับฟองขัด มีชื่อมีเสียงมาอย่าว่ากับฟอง
ประคองคักๆนั่นละการประคองตัวเนี่ยยากที่สุดแล้วเมื่อถ้ามันประคองตัวแล้วก็มันพลาด
เออ
ถ้ามันพลาดไปเนี่ยพลาดให้คน
มีเวทียืน
บ่ติดตามเนี่ยคนบ่ติดตามเนี่ยปั๊บนี่มันเอาคืนยากยากเด้
เออ
ความหักความไว้ใจที่คนเคยเทใจให้กันจังซี่ เป็นห่วงบ่หยังดอกเว้าอยู่นี่ก็คือหยังพี่น้องเว้าอยู่นี่ก็คือจมให้ลูกให้เต้ามาฟังคลิปนี้ลองเบิ่งว่า มันถูกกูบ่
แต่ว่า คันผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้าเพิ่นบอกแล้วบ่เอากะอันนี้ก็อยู่กับวาสนากับของอีกเด้
กับวาสนาเพราะว่ามื้อคืนกัดแล้วเด้
เพิ่นบ่บอกเออ
มื้อคืนหมายความว่าคันบ่ได้ก็คือบ่ให้เลยเพราะว่าต่อจากนี้ไปคือ ขายมันเปรียบเสมือนสินค้าเฮาเป็น ผู้ผลิตแม่นเฒ่า แม่นบ่ผลิตแล้วก็คิดว่ามันสิดีก็ยังให้โอกาสอยู่
อืม
ให้โอกาสอยู่บัดนี้พอสิเอาออกขายเฮาออกขายบ่ได้เฮาก็จำเป็นต้องเอาเก็บไว้ก่อนนี่ มันขายบ่ทันได้ดอกต้องเอาเก็บไว้ สิมาน้อยใจว่าโอ้ รับมาผมฝึกมาฮอดปานนี้บัดฮอดมื้อคือตัดผมออกคือตัดหนูออกจังซี่
อืม
มันบ่แม่น มันบ่แม่นคือหยังมันบ่สามารถที่สิไป
แล้วก็สิมาว่าเออหัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ในวงคือ
ขาย อิจฉาติสิประมาณติว่าคืออุ๋งอิ๋งแท้จังซี่
อันนั้นอันนี้แต่ อุ๋งอิ๋งแท้จังซี่
ว่า
มัน
คนละอย่าง
คนละอย่างคนละอย่างเลย
แม้กระทั่งบทในเรื่องลำน่ะ อุ๋งอิ๋งก็ต้องออกนำหมู่เหมือนคืนเฮ็ดบทไว้ให้นางเมื่อใดนางมัน
เออ
เพราะว่า ก็คือให้สิทธิ์ตลอดเพราะว่านางมันมีงานหลายหลายทาง
แม่นศิลปิน
คันคอนเสิร์ตบ่มีเสียงเนี่ยมันสิยากไปหมดเด้
นางเป็นซุปตาแล้วคันสิว่าเนาะเป็นซุปตาแล้วก็รับเชิญหันรับเชิญนี่ไปหันไปนี่ก็พ่อโจ
แม่น ก็เลยต้องเฮ็
เอา
ดไว้รอ
เฮ็ดวางไว้ วางแผนไว้
แต่มื้อนั้นถามมื้อแรกก็ถามอีหลีแกวิหลีว่าให้ลาลำหยังก็หนูลำเป็นนางไอเลยมื้อใดหนูมาให้สิทธิ์เป็นนางเอกเลย
นาง อืม
เพิ่นว่า เอามันสิแม่นอยู่ติเพิ่นว่าอยู่ติ เอาอีหลีแล้วเว้ยเจ้าภาพได้กำไรพุ่นแล้วคันอุ๋งอิ๋งมื้อใดลำเป็นนางเอกอีหลี
อืม
เฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้คันนางสิเฮ็ดอีหลีก็เฮ็ดได้
เฮ็ดได้แต่นั่งลำอีหลีนางก็ยังลำได้อยู่เนาะ
ก็บอกนั่นเลย
อีหลีเด้แล้วคนเสียงดีแต่ลำบ่ได้ก็มีเด้
บ่ได้ก็มี
เออเดี๋ยวที่ว่าเสียงดีเอามาลำก็ยังลำบ่ได้ก็ยังมีเด้
การ ลำ คิดว่ามันง่าย
แม่นแต่อุ๋งอิ๋งคันนางว่านางเฮ็ดได้นางเออสิได้นางก็ได้ได้อีหลีเด้
ได้
อันนี้บ่แม่นได้ญ้องเด้
คันได้แล้วบัดนี้เฮาผู้เฮาฟังเนี่ย อันที่เขียวอยู่เนี่ยคือ บัดหาลางคนก็สิ ไปนำลูกเพิ่นเด้คือคุ้มคักแท้คือ อันนี้บ่ได้ว่าอุ๋งอิ๋งนะ หมายความว่าลูกของพ่อแม่ผู้อื่นพุ้นล่ะ เห็นเฮาคุ้ม ว่าต้องลำเองสิ เออ แต่สิว่าเฮานี่แม่นแล้ว คุ้มคักคุ้มแน่แท้ เขาเจ้าของว่าได้ เขาว่าเห็นมันได้คือข่อย หรือมันดีก็ข่อยแล้วข่อยสิยกย่อไปเลย
ก็อยากให้ได้
ก็อยากให้มันได้ ผู้ใดคือไผ ผู้ใดคือหมู่เจ้า
แม่น คือตัวกับของเอง
คือตัวเจ้าของเอง
ลำได้กับของกับมี
เอ้า พุ้นล่ะ อนาคตทางหน้าพุ้นนี่ อนาคตทางหน้า เพราะว่าสักมื้อหนึ่งข่อยก็ต้องเกษียณไป เพราะอาทิตย์ก็ต้องเกษียณไป ผู้อยู่ในวง มันก็ต้องไปตาม
กาลเวลา
ตามกาลเวลา เมื่อไปแล้วปั๊บก็อยากให้มันมีคนที่ลำได้ร้องได้เพื่อที่สิสอนรุ่นต่อๆ ไป เมื่อคืนนี่เว้ามาฮอดออฟเด้ เว้าฮอดอุ๋งอิ๋ง เว้าฮอดออฟสุรพลพร้อม แต่บอสโจก็ยังยอมรับเลย ออฟสุรพลบ่ธรรมดา บัดนี้เป็นหยังจั่งบ่ธรรมดา ให้โจทย์มาปั๊บนี่ ออฟตีโจทย์แตกหมดเลย
แม่น ลาวได้เลยเนาะ
เออ
จนว่าได้
เกิดมาเพื่อเป็นศิลปิน เกิดมา ลาวมาได้ให้ไปถ่ายหนังนำกัน เขาให้โจทย์มาเนี่ย เขาให้โจทย์มาว่าให้ว่าอันเนี้ย ภายในเวลาส่ำนี้ ให้ยกตัวอย่าง จั่งเว้า
ได้บัดนี้
จั่งเว้าภาษาเขมรแล้วว่า เว้าภาษาเขมรบ่จักกี่คำ คำที่มันเป็นคำที่ เรายังโทรหาครูบาอาจารย์สายทางนั้น
ทางเขมรน่ะ
แม่น
ขอวิชานำเพิ่น
เอาคำนั้นออกมาภายในเวลาบ่จักกี่ เออ
เอา
บ่จักกี่นาที
มันหลายนาทีแล้ว หาพี่น้องมาเบิ่งให้มาฟังให้ อารมณ์พ่อยุทธกำลัง
กำลังมาเว้า
กำลังบิวกำลัง
เว้าแต่นี่ 3 ชั่วโมงก็บ่จบ เออ เอา คันมา
แต่ละคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง
อยากให้ลูกเต้าได้ดี
คือลูกสาว คืออุ๋งอิ๋ง
ว่ามันว่าคืออุ๋งอิ๋งดอก ให้มัน
ให้มันได้จักหน่อย
ได้จักหน่อย
อุ๋งอิ๋งก็เอาที เอาพี่น้องกันว่าก็สิว่าย่องลูกสาว สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่
ได้ดีทุกคน ลูกข่อยดีทุกคน
สำหรับคลิปนี้สำบายดี
ดังจัก 10 คนเป็นเพียงเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำบายดีพี่น้อง